เซบีย่าโรม่าเสมอกันไป สวัสดีแล้วกันนะครับมาพบกับนักเตะ ดอท คอม กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะไปวิเคราะห์กันเกมการแข่งขันก็ไปกันที่ศึกยูโรป้านัดชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทางด้านของเซบีย่าจากสเปนแล้วก็ทางด้านของโรม่าจากอิตาลีนะครับผม แหมก็ต้องบอกว่าเซบีย่านี่เป็นเจ้าของถ้วยนี้เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยในในในถ้วยใบนี้สำหรับยูโรป้าลีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วก็ ผลงานล่าสุดแล้วก็รวมถึงทางด้านของผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมีใครกันบ้างนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับทางด้านเซบีย่านะครับก็เพิ่งเอาชนะยูเวนตุสมาในรอบที่แล้วนะครับในช่วงทดเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ชนะมาสกอร์รวมสามประตูต่อสองนะครับผมตอนสำหรับเกมลีกนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่พักตัวหลักไว้เยอะมากนะครับทำให้พ่ายทางด้านของเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสองแล้วกันนะครับทางด้านของ อากุนย่านะครับก็มาร์กอสกุนย่าก็จะติดโทษแบนไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับผมทางด้านของมาเกาก็เจ็บ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคนอื่นจะมีใครที่ลงสนามได้อีกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของโรม่าของโกเซ่มูรินโญ่กันบ้างดีกว่านะครับก็ผ่านเลเวอร์คูเซ่นมาได้นะโดยสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับในรอบที่แล้วนะครับเกมล่าสุดนี้ก็เช่นกันนะครับเก็บตัวหลักๆไว้มาอัดนัดชิงยูโรป้านี้นะครับก็แพ้ฟิออเรนติน่าไปหนึ่งประตูต่อสองแล้วกันนะครับทางด้านของคาร์ซอฟแล้วก็ดุมบูล่านะฮะที่เจ็บแต่ทางเปาโลดิบาล่านี่ก็ หายเจ็บ กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับมีลุ้นว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าก็เป็นทางด้านของโบโน่นะครับอิสนาบาสนะครับบาเดกูเดลนะครับอเล็กซ์เตลิสนะครับเลเจสนะครับแล้วก็ลาคิติชอ่าโอกัมโปสนะครับแล้วก็ตอเลสนะครับแล้วก็ไบอันคิวรวมถึงทางด้านเอนเนสรีนะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทาง เซบีย่านะครับทางด้านโรม่าก็จะเป็นทางด้านของปาติซิโอนะครับมันชินี่คริสมอลลิงอิบันเยสนะครับเซลิกนะครับคริสตันเต้เนมันยามาติชนะครับผมสมินาโซล่านะครับเปเยกินี่เอลชาลาวีแล้วก็ทามี่อับราฮัมนะครับผม ก็ต้องบอกว่าชุดใหญ่ทั้งคู่นะเพราะว่า แหมเก็บตัวมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะนะฮะก็เตะกันที่สนามบุสกัตอารีนาบูดาเปสต์นะครับผู้ตัดสินเป็นแอนโทนีเทเลอร์นะครับผม ก็ต้องบอกว่า ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับผมแม้ทางด้านเซบีย่าผลงานในลีกจะไม่ดีเอาซะเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเกมแต่ว่าเกมยูโรปาลีกนี้ต้องให้เขาเลยนะเข้าชิงหกครั้งชนะหกครั้งเลยนะครับทางด้านโรม่านี่ก็ เน้นรัดกุมอยู่แล้วนะครับตามสไตล์โคเซ่มูรินโญ่นะครับผมเน้นผลการแข่งขันเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเสมอในเวลาเผลอๆอาจจะดึงยาวไปถึงยิงจุดโทษกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้อ่าก็ตีว่าน่าจะเสมอกันในเวลาอาจจะเป็นทัศนะของผมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนักเตะ ดอท คอม ด้วยกันแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ